ฮัลโหลทุกคน อีแม่ World โลกของอีแม่ Channel วันนี้นะคะชวนเพื่อนๆมา เมาส์มอยเรื่องซีรีส์ดีกว่านะคะ อีแม่ก็เลยจะตั้งชื่อ อี พี นี้ว่าเป็น อิแม่เดอะซีรีย์ นะคะ ซึ่งอีแม่เป็นคนที่ดูซีรีส์จีนไต้หวัน ซีรีส์เกาหลี ซีรีส์ญี่ปุ่นบ้างนะคะ อยู่มาตลอดช่วงช่วงแบบ หลายสิบปีแล้วเหมือนกันนะ สิบกว่าปีได้นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ อีแม่ดูซีรีส์อยู่เรื่องนึงนะคะ ปัจจุบันนี้แหละ แล้วมันก็ยังไม่จบด้วยนะคะ ก็คือเรื่อง dating in the kitchen นะคะ พอดูไปดูไปแล้วมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยกลับไปนึกถึงซีรีส์จีนไต้หวันอีกเรื่องนึงที่เราเคยดูมาก่อนหน้านั้น สักประมาณ สาม ปีให้หลังไปนะคะ ซึ่งณตอนนั้นก็คือเรื่อง Boss and Me นะคะ หรือว่าชานชานมาเพื่อกินนั่นเองในภาษาไทยนะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับซีรีส์ที่ดูปัจจุบันตอนนี้นะคะ ก็คือเรื่อง dating in the kitchen นะคะ ฝากรักไว้ที่ท้ายครัวประมาณนั้นชื่อไทย ไม่มั่นใจ โอเค ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่ามันมีความคล้ายคลึงกันน่ะ ก็เลยจะมาเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังดูอยู่หรือว่าที่กำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะจะดูซีรีส์เรื่องนี้ดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ถ้าพูดถึง Boss and Me นะคะ จะมีทั้งหมด สามสิบสาม ตอนนะคะ แล้วก็พระเอกนะคะ ในเรื่องนั้นเนี่ยชื่อว่าเฟิงเถิงเนาะ เฟิงเถิงเป็นประธานบริษัทเฟิงเถิง เป็นบริษัทแบบเทคโนโลยีเกี่ยวกับมือถือขนาดใหญ่ แล้วพระเอกมีความแบบรวยมาก เป็นทายาท อันดับที่รุ่นที่สองที่สามประมาณเนี้ยนะคะ ซึ่งแบบแล้วก็แบบพ่อแม่ก็เสียหมดเลย แล้วมีน้องสาวอยู่คนนึงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็นางเอกเนี่ยก็คือ เจ้าลี่อิงนะคะ ก็ชื่อว่าชานชานในเรื่องนะคะ นางเอกจะเป็นแค่แบบพนักงานบัญชีตัวเล็กๆคนหนึ่งในบริษัทของพระเอกประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของ Boss and Me เนาะ แต่ว่าพอมาเป็นเรื่องของ Dating in the Kitchen นะคะ พระเอกนะคะก็คือประธานลู่ ประธานลู่จะเป็นเจ้าของกิจการแบบ เจ้าของโรงแรมทำธุรกิจอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความรวยเหมือนกันนะคะ แล้วก็นางเอกนะคะ เจ้าลู่ซือเนี่ยก็ในเรื่องชื่อว่ากู้เซิงหนานนะคะ ก็เป็นแค่เชฟตัวเล็กๆในโรงแรมของพระเอกอะไรประมาณนั้น นี่คือความเหมือนกันที่แม่รู้สึกว่าเออ ก็คือพระเอกแบบรวยล้นฟ้า แต่ว่านางเอกก็เป็นแบบแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ความเหมือนอีกอย่างหนึ่งนะคะของสองเรื่องนี้ก็คือในเฟิงเถิงนะคะ เขาก็จะมีเพื่อนสนิท เป็นลูกพี่ลูกน้องที่โตมาด้วยกันนะเป็นผู้หญิงนะคะชื่อว่าลี่ซูนะลี่ซูก็แอบรักพระเอกนะคะแล้วก็แบบ พระเอกก็ให้ความแบบว่าเคารพในในการในการเป็นญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องคือไม่สามารถตัดสัมพันธ์ได้ไม่สามารถบอกว่ารักหรือชอบได้ประมาณนี้ในฝั่งของประธานลู่ประธานลู่ก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่แบบเริ่มจากการเป็นเลขานะคะชื่อว่าหลี่ม่านอ่าก็ทำงานอยู่ด้วยกันแบบสนิทกันมาเหมือนกันนะคะซึ่งแบบนั่นคือความเหมือนอย่างที่สองละที่เหมือนกันแล้วคือ อีกนั่นแหละประธานลู่ก็ไม่สามารถ แบบว่าจะตัดสัมพันธ์กับหลี่ม่านได้เพราะว่าเป็นคนที่แบบทำทุกอย่างให้กับพระเอกอะไรเงี้ยซึ่งแบบพระเอกอะเคยมี อ่าเคยมีแฟนแต่ว่าเป็นคนที่แบบด้วยความที่ตัวเองอะเป็นคนที่แบบงานยุ่งมากอะไรเงี้ยหลี่ม่านก็จะเป็นคนดูแลทุกอย่างซื้อของขวัญวันเกิดให้อะไรให้เป็นตัวแทนของพระเอกอะไรเงี้ยซึ่งจุด พีคที่อีแม่รู้สึกว่าเฮ้ยก็คือแบบในท้ายที่สุดแล้วอะคือแฟนของพระเอกก็รับไม่ได้ที่แบบพระเอกไม่มีเวลาให้เลยในขณะที่มีผู้หญิงอีกคนนึงอยู่ข้างกายพระเอกอยู่ตลอดเวลาแล้วพระเอกก็ เลือกหลี่ม่านจ้าคือเลือกที่จะเลิกกับแฟนของตัวเองเพื่อที่จะคีปเพื่อนร่วมงานคนนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งในชีวิตจริงถามว่าโอเคไหมอืมทำไมไม่คบกันจ้าอะไรอย่างนี้เนาะก็นั่นแหละ นั่นคือความเหมือนอย่างที่สองนะคะของเฟิงเถิงกับประธานลูกนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งนางเอกบ้างถ้าฝั่งของชานชานเนี่ยเพื่อน แวดล้อมของชานชานก็จะมีสองคนเนาะก็คือเพื่อนของเขานะคะแล้วก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องอันนี้เป็นผู้หญิงทั้งคู่เนาะส่วนฝั่งของกู้เซิงหนานนะคะก็จะเป็น อ่าเป็นน้านะคะเป็นญาติของเขานะซึ่งก็จะมีความแบบว่าอ่อนแอนิดนึงนะคะแล้วก็อีกคนนึงที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอีแม่ไม่มั่นใจว่าเขาเป็นญาติหรือเขาเป็นเพื่อนนับถือกันอะไรประมาณอย่างนี้แต่ก็เป็นเหมือนพี่สาวคือทั้งนางเอกทั้งสองเรื่องเนี่ยจะมีคนแวดล้อมอยู่สองคนที่เป็นแบบว่าเป็นที่ปรึกษาเป็นที่แบบว่าคอย เป็นคนที่แบบรับฟังแล้วก็คอยช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างของนางเอก นะคะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันของสองเรื่องนี้ก็คือการถูกกีดกันเนาะแต่ว่าฝั่งเฟิงเถิงอะนางเอกจะถูกกีดกัน อืมถ้าถามว่ากีดกันไหมก็คือด้วยความที่เขามีฐานะที่ค่อนข้างต่างกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเฟิงเถิงก็จะเหมือนแบบ น้องสาวของเฟิงเถิงก็จะสืบประวัติของนางเอกว่าเป็นยังไงครอบครัวพื้นเพอะไรยังไงแต่ถามว่าถูกกีดกันไหมก็ไม่แต่ว่าชันชันก็จะใช้วิธีแบบ พิสูจน์ตัวเองคือทำงานไม่ได้แบบว่าเกาะพระเอกอะไรประมาณนี้นะคะคือพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถทำงานหาเงินได้อะไรประมาณนั้นแต่มันหนักฝั่งกู้เซิงหนานคือพระเอกยังมีแม่อยู่แล้วก็สไตล์คนจีนอะเนาะก็คือแบบก็จะมองว่านางเอกคือแบบไม่คู่ควรเลย กับพระเอกเพราะว่าเด็กอายุและฐานะ หน้าที่การงานอะไรทั้งหลายทั้งปวงอะไรอย่างนี้ ก็จะหนักหน่วง แล้วก็แม่ของพระเอกก็จะเข้าคู่กันดีกับหลี่ม่าน ก็เป็นเรื่องปกติที่แบบว่าแม่ก็จะต้องเชียร์ คนนี้ที่เหมาะสมนู่นนี่ แต่พระเอกก็คือพระเอกก็คือไม่ได้รักหลี่ม่านอะไรประมาณนั้นนะคะ ความดราม่าก็ ก็ไม่ได้หนักหน่วงเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า โดยพื้นฐานแล้วสองเรื่องนี้ความต่างของสองเรื่องนี้ก็คือ Boss and Me เนี่ยก็จะปูมาแบบ แบบเรียบๆเป็นการไต่เต้าดำเนินเรื่องของนางเอกซะเป็นหลัก แล้วก็มีพระเอกมาเสริม แล้วก็เป็นการดูพัฒนาการ ในขณะที่ในเรื่องของประธานลู่กับกู้เซิงหนานเนี่ย เขาจะมีแบบ คือโดยพื้นฐานของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือเป็นหลักซีรีส์ตลก ซึ่งขำทุกทุกตอนเอาจริงๆขำทุกตอนแม้กระทั่งตอนที่แบบดราม่าหนักๆอะไรเงี้ย แล้วพระเอกก็จะมีความแบบว่า มีความแบบว่าตลกแบบเท่ๆอะไรอย่างงี้เนาะ นั่นคือเสน่ห์ของเรื่องนี้นะ ของ Dating in the Kitchen เนาะ มาดูสิ่งที่มัน เอ่อ ไม่ไม่คล้ายกันมั่งนะคะ ก็คือนี่แหละ เอ่อ เขาเรียกอะไรธีมของหนัง Boss and Me นะคะ ไม่ได้เป็นซีรีส์แนวแบบว่าตลกสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะแบบปู คือมันค่อยๆดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นด้วยความที่จำนวนตอนเขาเยอะกว่าคือ สามสิบสาม ตอน แล้วมันจะไปหนักหน่วงช่วงพีคสุดก็คืออยู่ที่ตอนประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า คือนางเอกมารู้ว่าลี่ซูเนี่ย เอ่อ ชอบเฟิงเถิงอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็เป็นจุดหักเหของทั้งสองคนที่ต้องแบบว่าต้องห่างกันพระเอกนางเอกใช้เวลา ต้องตัดสินใจอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนประธานลู่กับกู้เซิงหนานเนี่ย ก็คือมันจะมีความฮาอยู่ตลอด แล้วก็ นั่นแหละ นั่นก็คือพื้นฐานของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ที่จะเปรียบเทียบก็คือเรื่องของนางเอก นางเอกซันซานเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยซันซานอายุเยอะกว่ากู้เซิงหนานนะนะคะซันซานเนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ในเรื่องนะคะ แต่มีความเป็นเด็ก มากด้วยความที่เขาอาจจะเป็นสาวชนบทมั้ง แล้วเขาจะมีเขาจะคิด คือมันเป็นเรื่องที่แบบคิดอยู่ตลอดเวลา ในบางตอนเนี่ยคือคิดไปเองเอออไปเองว่าพระเอกจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้บางทีเราก็รู้สึกแบบว่าหงุดหงิดกับนางเอกเหมือนกัน คือแบบคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็จะมีฉากที่แบบ มันไม่โอเคอ่ะ เวลาที่นางเอกพยายามถีบตัวเองขึ้นมา ให้ให้ให้พระเอกไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ขายหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีฉากที่นางเอกเพราะว่า แต่งตัวแบบผิดธีม ผิด ผิดงาน ผิดช่วงอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ มาในส่วนของกู้เซิงหนาน ด้วยความที่ซีรีส์มันยังไม่จบเนาะ อีแม่ไม่รู้ว่า ตอนหลังๆลงไปเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นในเรื่องของดราม่าหรือเปล่า แต่ว่าณตอนนี้ที่ดูมาเนี่ยสิบหกตอนนะคะ เรื่องนี้จะมีอยู่ยี่สิบสี่ตอน ซึ่งถามว่าสิบหกตอนมันก็เกินครึ่งมาแล้วนะ มันก็ยังไม่ไม่ได้เจอแบบดราม่าแบบหนักหน่วง นะคะ กู้เซิงหนานนะอายุเขายี่สิบเอ็ดเองนะในเรื่องอะแต่เขามีความโตกว่าซันซานถ้าเทียบกัน นางเอกมีความไม่น่าเบื่อ แต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยอาจจะเน้นไปที่ การซุ่มซ่ามเบ๊อะบะของนางเอก เพื่อที่จะตอกย้ำว่าพอถึงช่วงหนึ่งตอนที่สามที่สี่เนี่ยนางเอกต้องต้องทำงานใช้หนี้สิ่งที่นางเอกทำกับพระเอกประมาณนั้นมันคือการผูกเรื่องแหละ ถ้าคนที่แบบไม่ชอบหนังแนวนี้ก็จะแบบว่าอาจจะเทตอนตอนตั้งแต่ตอนสามตอนสี่ก็ได้ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นละครที่แบบ มันเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันไม่ได้มีสาระแบบหนักหน่วงที่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบว่านางเอก เผลอแม้กระทั่งแบบมันฉากที่ฉากที่นางเอกสู้ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันกับลูกค้าเมามาในร้านอะไรเงี้ยคือจะสู้กันนางเอกเขวี้ยงขวดไปจะเอาใส่คนคนนั้นนะมันก็ยังไปโดนพระเอกอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็แบบฮะ นั่นแหละมันคือการผูกเรื่องของเขาอะไรเงี้ยพอถ้าดูต่อไปนะตอนนั้นตอนนี้ประมาณตอนที่สิบห้าหกก็จะแบบว่าเออมันคือการผูกเรื่องมาอย่างดีอะไรอย่างนี้เนาะนั่นแหละ คือจะบอกว่ากู้เซิงหนานนะฉลาดกว่าซานซานมากเมื่อเทียบกับอายุแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือนางไม่ได้พยายามจะถีบตัวเองให้ไปทัดเทียมกับพระเอก คือนางก็จะอยู่ในจุดที่นางเป็น แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรความมีกาลเทศะในการที่จะเข้าหาผู้ใหญ่ของพระเอกหรืออะไรเงี้ย คือนาง อาจแม้ว่านางจะมีความเบ้อบาซุ่มซ่ามแต่ว่าพอถึงงานพิธีการนางจะมีความฉลาดในการแบบว่า เรียนรู้วางตัว แล้วก็เพื่อนอที่แวดล้อมนางก็จะเป็นตัวช่วยให้นางแบบว่าไม่ดู แบบ เซ่อซ่าหรือว่าเป็นตัวตลกอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือนั่นคือสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของกู้เซิงหนานเนาะ นั่นแหละเราก็เลยแบบว่าคือตอนนี้พยายามรอดูว่าซีรีส์เรื่องนี้ที่ยังฉายอยู่เนี่ยซึ่งมันจะจบประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเนาะตาม ที่เราดูกำหนดการของเขานะคะว่ามันจะมีความดราม่ามากขึ้นไหมอะไรไหม ถ้าให้คะแนนเนาะ ณตอนนี้ด้วยความที่อีแม่ก็ดู Boss and Me นะจบไปนานแล้วแล้วก็รีรันอยู่ตลอดด้วยความน่ารักของนางเอกนะคะลี่อิงกับพระเอกเฟิงเถิง เขาก็จะมีความน่ารักอะไรก็รีรันอยู่หลายรอบเนาะเรื่องนี้ก็ให้ไปสัก แปดเต็มสิบ เนาะแล้วก็ถ้า Dating in the Kitchen ถ้าณตอนนี้นะอีแม่ให้เก้าได้เลยเพราะว่า มันไม่น่าเบื่อแล้วมันก็ตลกมันก็ฮาอยู่ทุกตอนต่อให้มีดราม่ามันก็ยังฮาแล้วมันก็เดินเรื่องเร็วมากทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นพระเอกหรือนางเอกอ่ะจะตัดสินใจแล้วก็แก้ปัญหาให้จบภายในตอนหนึ่งหรือว่าในตอนต่อไปอะไรเงี้ยมันไม่ยืดเยื้อมันไม่ค้างคาแล้วก็กู้เซิงหนานไม่ใช่คนที่แบบจะคิดนู่นนี่นั่นไม่ได้อยู่เอกมโนอะไรเงี้ยในขณะที่ซานซานจะเป็นนางเอกที่แบบมโนแบบไร้เดียงสามากๆคิดมากอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบ แอบ หงุดหงิดกับนางอะไรเงี้ยในขณะที่กู้เซิงหนานมันแบบมันไม่ใช่เลย ประมาณนั้นนะคะเอาละค่ะจบไปแล้วกับการวิจารณ์ซีรีส์สองเรื่องที่มีความคล้ายคลึงกันซีรีส์เรื่องล่าสุดเนี่ยยังไม่จบนะเดี๋ยวพอจบแล้วมันอาจจะแบบฉีกออกไปเลยอะไรประมาณอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ จบแล้ว อีแม่เดอะซีรีส์นะคะเอาไว้ อี พี หน้าอีแม่จะมาเมาท์มอยถึงซีรีส์ที่อีแม่ดูว่าอีแม่ดูซีรีส์ยังไงอะไรบ้างแล้วก็เป็นยังไงเผื่อว่าบางคนแบบว่าเบื่อเบื่อก็มานั่งดูการแบบว่าวิจารณ์ของอีแม่เผื่อจะเป็นตัวช่วยในการแบบว่าหาอะไรดูนะคะก็ไปละแล้วมาพบกับ อีแม่เดอะซีรีส์กันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง EMae World ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อีแม่ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง EMae World ด้วยนะครับ